โเครน่สงามวันนีครับวัีครับเอาเี้ยเขาขอบี้ยะอางี้ยมนควาไม่แต่บ้านไปร้านแมกโดนัใหม่้องตด้วย่เรอหมอ่เลยว่าเอาแล้วมามีเรื่องแล้วกบอกโอ้โหเม่เดินเข้ามายี่กล้องเรียกถ่ายรูปหมดเลยรูปตกาี่เหดเล thiệp mời luôn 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 luôn